Normal summon Tour Guide Tour Guide สเปกราฟ เอฟเฟกต์ไร้ผลด้วย ลิงก์ ขึ้นเครูบินี่ เครูบินี่เอฟเฟก เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก่อน อันนี้ตกหลุม trigger ปั๊บ สเปเซียจากใน deck แล้วค่อยเอฟเฟกของเครูบินี่ ส่ง 3 ดาว 1 ใบ จากใน deck ลงหลุม เอาเป็น Ancient Cloak บวก stat ตาม stat Ancient Cloak และ ทำการ ลิงก์3ขึ้น Rusty Bardiche แล้วเอฟเฟกของ อะไรนะเซีย ลงหลุมแล้ว ชุบเคลบินี่เอฟเฟกของ Rusty ส่ง PK 1 ใบจากใน deck ลงหลุมแล้ว เซต กับดัก PK 1 ใบจากใน deck ได้โดยตรง เอาเป็น นี่ ไออะไรนะเชดบิกันดีน เชดบิกันดีนเซตไว้แล้ว ทำการ banish อันนี้ search PK 1 ใบ search เป็น อะไรดี Wicked Growth เอฟเฟกของ Torn Scale เห็น PK Banish ชุบตัวเองจากหลุม ทำการ กดเอฟเฟก PK Torn Scale ส่ง Wicked Growth ลงหลุม ส่ง PK อีกใบลงหลุม ส่งเป็น Torn Scale และ ทำการสเปรย์อันนี้ เห็น PK แล้วสเปรย์ตัวเองจากมือ Exceed ติดมือจากลิงให้ตาย Exceed ขึ้น Invoker แล้วก็ Invoker Effect Chain 1แล้วก็ Chain 2 Shade Brigandine ทำการ special ตัวเอง และ ไอ้ Invoker special ไอ้ Heroic Challenger Morning Star และ Morning Star special มาแล้ว search Heroic Call และ ลิงก์2เผ่านักรบ2ตัวขึ้นอิโซเด อิโซเดเอฟเฟกทำงาน search 1ใบขึ้นมือ ไอที ไม่น่าได้ใช้ ไอ้นี่ search 1ใบขึ้นมือ และ ส่ง เอฟเฟกต์อีกอันอิโซเดส่ง อาราเบสคิลลงหลุม special เรนาจาก deck และ เรนา special แล้วเก็บอาราเบสขึ้นมือ ลิงก์4ขึ้นอพอลโลซา และ ยังไงต่อ แปะอาราเบส แล้วก็ ชี้เรนา กดเอฟเฟกต์อาราเบสเพื่อ special ฮาเระจากใน deck แล้วเด้งเรนาดขึ้นมือ และเอฟเฟกต์ของฮาเระ search การสวมใส่ Mikanko 1ใบขึ้นมือ เอาเป็น ไฟแดนซ์ จากนั้น เรนาด เห็นนักรบธาตุไฟ special แปะมายาวาชิโดริ ให้เรนาด และ กด Heroic Call ชุบ ไอ้นี่ ทอนสเกล ซิงโคเวล4ขึ้นเป็น คิวปิดพีช แล้วก็เอฟเฟกต์ปรับดาวเป็น5ดาว on summon และ ซิงโคเวล8ขึ้นเบอร์โรดซาเวด คิวปิดพีชเอฟเฟกต์ทำงาน chain 1 chain 2ซาเวด เอาอิโซเด มาแปะ ได้2โบเวลเคาน์เตอร์ได้ stat บวก800คิวปิดพีช ที่เป็น chain link 1 search เมเมสคอริดอร์ อยู่ไหนวะ นี่ เนเมสคอยดอขึ้นมือ ทำการกด text Silent Boost Banish ตัวเองเพื่อ search Fog Blade และ เอฟเฟกของ โอฮิเมะ trigger จากมือ ทำการ search Mikanko การ์ดหนึ่งใบ search เป็นฮูลิ และ ทำการ discard หนึ่งใบ discard ตัวฮูลิ และ เอฟเฟกของคอยดอเก็บหนึ่งใบ กลับเข้า deck เพื่อ special ตัวมัน จากนั้น <coughs> เก็บหนึ่งใบจากนอกเกมเข้า deck special ตัวมันแล้ว release special Thunder Dragon Colossus และ เอฟเฟกของมายาวาชิโดริในหลุม ทำการชุบ ฮูลิ ขึ้นมา แล้วฮูลิ Search Spirit Walk โอเค ทีนี้ เซต2จบ turn